สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ของช่องสองพี่น้องฟาร์มชาแนลค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายอยู่ที่คอกของ
พ่อเฟือง
พ่อเฟืองนะคะ อยู่บ้านหยังเนาะค่ะพ่อ
น้องรักสร้างครับ
บ้านหนองหลักช้างเนาะค่ะเนาะเป็นโคมแม่ลูกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันแม่นี่มีลูกจักโตละคะ
ตัวที่สามนี่ครับ
เป็นลูกโตที่สามเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นเพศใดนี่
เจ็ดเมียครับ
เพศเมียเนาะค่ะเนาะ
ลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะค่ะเนาะโอ้พ่อว่าไว้ราคาใดเนาะค่ะนี่
หกเจ็ดครับหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะแม่ลูก
ครับผม
ลูกโตที่สามลูกแม่นะคะ ลูกสาวของเบิ่มพันล้านพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อค่ะเด้อเป็นเบอร์ของพ่อเฟืองบ้านหนองหลักช้างเนาะค่ะเนาะควายโคมแม่ลูกงามๆค่ะ ลูกพ่อเบิ่มพันล้าน
คิดว่าวิมล ลูกศิษย์สาธิต
ส่งทั่วราชอาณาจักรเลยเขาชนเข้าขั้ว
มาแค่กับเนี่ย
ซ้ำนี่แหละ
มา
เออขาย
สีเดียวกันแล้วเนี่ย
ขายแล้วทีเดียวกัน
ข้อดังดีครับข้อลูกสาวดี
นี่แหละเบิ่มพันละโคกมันเห็นควายเลี้ยงบ่ได้ควายตกน้ำเลี้ยง
ถ่ายดีต้องพัก
ควายโคกปลาทิปลาหัง
น้อยเนี่ยลูกหางมันอยู่ตรงข้างหลังหางนอนอยู่
ครับผม แห้งเข้าไปแห้งออกมายืนให้โซ่ให้บานแห้งคักพอดี
อยู่มึงไกลไปเลยยังเจ้าอยู่ถ่ายรูปแม่มันกลับปั๊บเลย แม่นบ่ ไปเลยถ่ายเลยมันมายืนเหลือกันแล้วเนี่ย
แล้วมันกินหัวอาหารเลย
แม่เพิ่นม้วนนี่สนบ่ครับ
บ่ได้ท้องว่างอยู่ว่าก็ได้เดือนปลายเดือนหกเจ็ดมื้อ
ถอดไม้มันไหนพอ
เมื่อผมว่าถอดเลยแม่มันเขาเอาไปไปถึงแม่มันแล้วก็ไล่ห้าร้อยก็ยังดีกว่าบ่ได้สักบาทเลยอย่าไปถอดถอดอย่าไปถอดมันถอดแล้วก็
เรามาเวียนสามสี่เทื่อแล้ว จนเอาไอ้
หางมันนี่เบิ้งรถหางคันลูกเพิ่มมัน
เอาไอ้ออกว่า
หางล่ามคันลูกเพิ่ม
ไม่รักไกลๆเนี่ย
คันลูกเจ้าว่าอยู่เนี่ยหางมันจะเป็นขั้ว พวกหางโคตรหางใหญ่แล้วมันเป็นขั้ว คันเมื่อพระราช
หนาหลายเนาะ
พวกแม่มันก็
เอาวะ
เอาลงใต้เนี่ยมัน
หาไส้นะมันกินเยอะ มันโตนวะ อันนี้ลง